สวัสดีครับ ผมเฒ่าบรรเทิงนะครับเอาวันนี้ผมก็ได้ไปเยี่ยมป้ามานะครับ แล้วก็ไปได้ของดีมานะครับ ก็นี่เชิญรับชมเลยครับ เป็นพระที่ป้าห้อยอยู่ที่คอนะครับ องค์นี้เป็นพระนางพญานะครับ โอ้โห อันนี้เป็นพระของเอ่อคือวันนี้นะครับผมได้ไปเยี่ยมไปเยี่ยมป้านะครับ ป้าผมนี่อยู่ที่คลองผีหลอกนะครับ ก็ ปรากฏว่าไปเยี่ยมคุณป้า นะก็บังเอิญบังเอิญไปเห็น ป้าห้อยพระองค์นี้อยู่ ก็เลยบอก คุณป้าขอยืมดูหน่อยสิ ป้าก็บอกว่าได้สิ เออพอผมเอามาดูโอ้โหท่านผู้ชม อย่างนี้ต้องเอามาอวดเพื่อนๆแล้วนะครับ นะมีของดี นะครับนี่เป็นของป้าผมเองนะครับ เป็นพระนางพญาครับ พิมพ์เข่าตรง พิมพ์เข่าตรงนะครับ พระองค์นี้ เป็นรุ่นแรกเลยนะครับทันยุคเลยนะครับนะครับเป็นนางพญาพิษณุโลก นะครับนางพญาพิษณุโลกนะครับ ซึ่งตามตำนานประวัติกล่าวไว้ว่า พระ พระราชมารดานะครับหรือที่เราเรียกกันภาษาบ้านๆว่าแม่เนี่ยนะครับ นะครับพระราชมารดาของพระนเรศวรนะครับ เป็นผู้สร้างขึ้นนะครับ นี่เลยสร้างขึ้นในสมัย ยามรบทัพจับศึกนี่แหละครับนะครับสร้างก็เพื่อที่จะ ให้กับบรรดา ขุนศึกทหารหาญได้นำไปใช้ติดตัว ในการต่อสู้นะครับ แล้วก็เนื่องจากว่าเป็นพระที่สร้างโดย สร้างโดย วีรสตรีว่าสร้างโดยกษัตรีนะครับก็ เพราะฉะนั้นนอกจากจะมีความเข้มขลังในเรื่องความอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดนะครับก็ยังประกอบไปด้วยพุทธคุณในด้านเมตตามหานิยมนะครับ เอาเพื่อนๆลองดูเนื้อนะครับหรือจะขยายให้ดูนะครับ องค์นี้สุดยอดมากๆเลยนะครับ เป็นพิมพ์เข่าตรง โปรดสังเกตดูเนื้อนะครับดูเนื้อโอ้โหนี่ ประมาณว่า เอ้ยนี่แหละเนื้อโอ้โหโปรดสังเกตนะครับ ลักษณะคล้ายๆของ พระ เนื้อดินยุคเก่าๆแบบบ้านกลาง ลักษณะนั้นเลย โอ้โหดูนะครับดูนะครับนี่เนี่ยจะให้เพื่อนๆดูด้านข้างอือนี่ประกอบไปด้วยโอ้โหมวลสาร นะครับ ว่านแร่ดอกมะขามนี่ แล้วก็ยังประกอบไปด้วย คราบความเก่านะครับคราบความเก่าที่เป็นสี เม็ดกรวดเม็ดเม็ดทราย เม็ดดำเม็ดเทานี่ มีเม็ดแดงเม็ดแดงนะครับเห็นไหมครับเนี่ยเม็ดแดงเนี่ยโอ้โหตรงหัวไหล่นี่ขึ้นชัดมากเลยนะครับ โอ้โห ดูแล้วองค์นี้นะครับสนนราคาบอกได้เลยว่าอย่างต่ำๆนี่ หลักล้าน องค์นี้แท้ นะครับป้าบอกโอ้โหป้าเก็บมาไว้ตั้งแต่ นานนักหนาแล้วนะครับคุณลุง ก็คือลุงของป้าเนี่ยก็เป็นเซียนพระยุคนั้นนะครับ เอ่อลุงนี้เล่นพระแล้วก็สะสมพระไว้เยอะแยะมากมายโดยเฉพาะชุดของเบญจะเนี่ยนะครับ สมเด็จเอ่ยนางพญาพระรอดอะไรเนี่ยคุณลุงแก มีหมดมีหมดนะครับเดี๋ยวว่างๆนะครับ คุณป้าบอกเออเอาเลยเดี๋ยวเอ็งอยากจะเอาอะไรไป ไล่ลงยูตกยูตู้ไปแล้วคำไม่ว่าหรอก แต่ว่าเออของเอ็งอย่าเอาเข้าไปก็แล้วกันผมก็รับปากว่าครับครับครับ แต่ก็มีโอกาสก็คงจะต้องจีบป้าสักองค์หนึ่งได้แหละนะครับ เท่าที่ผมเห็นนะครับ นะของคุณลุงนี่ก็มีสมเด็จนะ มีผงสุพรรณมีพระรอดเจ้าๆนั่นเลยแต่ว่าอันนี้เป็นองค์ที่ป้าห้อยอยู่ แล้วก็วันนี้ผมก็มาเยี่ยมนะครับ มาเยี่ยมเยียนกันก็นานแล้วไม่ได้มาเยี่ยมกัน ก็ ก็ถือว่าเป็นโชคของผมนะครับแล้วก็เป็นโชคของท่านผู้ชมด้วย ที่จะได้เห็นนางพญาแท้ๆ นะครับจากเซียนใหญ่ในอดีต ซึ่งนะครับตอนนี้ก็เหลือแต่ป้าเท่านั้นแหละครับ นะครับก็ <laughs> คุณลุงก็ได้เสียไปก็หลายปีแล้วนะครับ อันนี้เป็นพระที่ป้าเก็บไว้นะครับก็ ก็ลูกๆหลานก็แบ่งๆกันเอาไปห้อยเอาไปใช้คือบ้านนี้เขาไม่ไม่ไม่ขายพระนะครับ คือในยุคสมัยคุณลุงนะเก็บแต่ว่าในยุคของคุณลุงนะก็มีซื้อมีขายแต่ว่าพอตกมาถึงป้าแกเก็บรักษานี่แกเก็บอย่างเดียวครับ โดยเฉพาะองค์นี้นะครับ ป้าห้อยติดคอมาตลอดนะครับบอกว่าโอ้ใช้แล้ว เออ ใช้แล้วป้าบอกโอ้รู้สึกสบายอกสบายใจแล้วก็ เหมือนคือพูดอะไรนี่มีแต่คนเชื่อมีแต่คนฟังแล้วก็ลูกหลานนี่ไม่มีใครเกเรเลยนะครับอยู่ในโอวาทหมดเลยก็เนื่องด้วยพุทธคุณแล้วครับ นะครับมีอำนาจมีบารมีในด้านการปกครองแล้วก็มีเมตตามหานิยม นะครับ สำหรับ พิมพ์ทรงนะครับดูมือนะครับดูมือโอ้โห ดูมือขององค์พระนะครับ มือนี่ตกเข่านะครับเนี่ยเหมือนจะ ลอดเข้าไปข้างใต้ด้วยเนี่ย แล้วก็สังกติชัดเจน นะครับโอ้โหพุง เอวมือ สวยงามมากนะครับเนี่ยแล้วก็โดยเฉพาะตรงพระพักเนี่ยแจ่มชัด หูนิ่งหูติดชัดสภาพของพระองค์นี้สวยนะครับสวยนะครับถือได้ว่าเป็นพระที่ งามที่สุดนะครับ
เนื้อ เนื้อมันมีคราบเหนียวเหนียว
อ่าแล้วก็เนื้อเหมือนกับเหมือนว่าอ่าเป็นเออคล้ายๆอืม
น้ำค้างเปลือกไข่ น้ำค้างเปลือกไข่
เพื่อนๆเคยเห็นเปลือกไข่ไหมครับมันจะมีอ่ามีน้ำที่ค้างอยู่ในเปลือกไข่เนี่ยเนี่ย มันจะเออเคลือบนะครับไปทั่วองค์เนี่ย
ใส่ใส่เหนียวเหนียว
นะครับมันจะเป็นเมือกเมือกความรู้สึกนะครับมันจะเป็นเมือกเมือกใสๆเหนียวๆคลุมอยู่ทั่วองค์อันนี้แหละอันนี้แหละคือส่วนสำคัญที่จะเป็นบ่งบอกถึงความเป็นพระกรุเก่า พระแท้ๆนะครับ นะครับองค์นี้เลยนะครับอันนี้ก็ มีมาให้เพื่อนๆได้ชมเป็นขวัญตานะครับ
ข้างหลัง
อันนี้สำหรับอาจจะพลิกให้ดูด้านหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ดูเม็ดกรวดแต่ละเม็ด แต่ละอันนี้ รับรองได้ว่า เป็นพระที่เก่าถึงยุคนะครับ
รอยนิ้วมือ
เออมันจะในแต่ละองค์นี้นะครับ
รอยนิ้วมือ
จะต้องม
รอยนิ้วมือใหญ่ห่าง
ี เอ่อ จะต้องมีร่องรอยการกดนะครับกดด้วยรอยนิ้วมือของคนโบราณนะครับรอยนิ้วมือนี่ จะห่างนะครับจะห่างมากเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะแคงตะแคงให้เพื่อนๆดูนะครับเห็นไหมครับรอยนิ้วมือห่างๆนะครับ แต่ถ้าเป็นพระที่เก๊ทำเทียมเลียนแบบแล้วก็เป็นพระรุ่นใหม่นี่ สิ่งเหล่านี้จะไม่ปรากฏนะครับจะไม่ปรากฏให้เห็นนะครับ นี่ เอ่อนะครับ เอาละครับก็ก็ดูกันมาพอสมควรแล้วนะครับเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไร หรืออยากจะพูดคุยติดต่อสอบถามอะไรก็ คอมเมนต์มาได้นะครับยินดีรับฟังทุกความเห็นนะครับ ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ